วัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆวันนี้ก็ได้พระเล็กๆน้อยๆมาให้พวกพี่ได้ดูได้ซื้อหากันเลยนะคะ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยนะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆแต่ขอบวกค่าส่ง100 บาท โอนผ่านธนาคารเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ใครสั่งเก็บปลายทางขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ พี่ๆนะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะ ทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะคะพี่ๆ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ไม่รอช้าเลยนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ กันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเป็นสมเด็จปกโพนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อกวยนะ เป็นเนื้อดินนะคะ เข้มๆสีน้ำตาลสวยๆเลยนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้นะคะ สวยๆเลยนะ เก่าๆเลยนะคะ พี่ๆเป็นเนื้อดินนะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ พี่ๆเปิดไว้ 1,000 นะ นี่เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะ ส่องให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่1ที่2เลยนะคะ มารายการที่2นะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆเป็นเนื้อแตกลายงานะ ตรงนี้ผิวเข้มๆเลยนะคะ มวลสารทั่วองค์เลยนะ นี่เลยนะคะ พี่ๆสมเด็จองค์นี้เก่าๆเลยนะ เป็นลายแตกงานะคะ พี่ๆเป็นเนื้อลายแตกงานะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้900นะคะ พี่ๆเปิดไว้900นะ แต่ละองค์พี่ๆต่อราคากันได้เลยนะคะ นี่เลยนะ อาจจะมีมือสั่นนะคะ พี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่3เลยนะคะ มารายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นพระปิดตาพิมพ์โต้หลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ๆนะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พระสวยๆเลยนะองค์นี้นะ ปิดตาสวยงามเลยนะคะ นี่เลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900ค่ะพี่ๆ เปิดไว้900นะ สวยงามเลยนะคะ องค์นี้นะ นี่เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่4เลยนะคะ มารายการที่4เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ เก่าสวยมากเลยนะพี่ๆ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยนะ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆเก่าสวยงามเลยนะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวอย่างดีเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะพี่ๆนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900ค่ะพี่ๆ เปิดไว้900บาทนะคะ นี่เลยนะ พระเก่าสวยเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่5เลยนะ มารายการที่5นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆองค์นี้เลี่ยมกรอบวินเทจเปิดหน้าเปิดหลังสวยๆเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ อยู่ในเลี่ยมวินเทจเก่าๆเลยนะพี่ๆใครชอบแบบ เลี่ยมเก่าๆพระเก่าๆนะคะนี่เลยนะเหรียญนี้เปิดราคาไว้ 1,000 นะคะพี่ๆ เปิดไว้ 1,000 บาทนะ นี่เลยนะคะ เก่าเลยนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยนะเหรียญนี้นะต่อไปมารายการที่6เลยนะคะ มารายการที่6เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆเป็นเนื้อแห้งๆเลยนะองค์นี้สวยๆเลยนะคะมีคราบกุคราบแป้งทั่วองค์เลยนะพี่ๆนะ สมเด็จเนื้อมันๆเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะเนื้อออกแห้งๆนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 นะคะพี่ๆสมเด็จองค์นี้นะ เปิดไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่เลยนะพี่ๆเนื้อออกแห้งๆนะ ต่อไปมารายการที่7เลยนะคะ มารายการที่7เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะพี่ๆองค์นี้ผิวเข้มๆเลยนะรอบองค์มีแร่ขึ้นอยู่บางๆนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะซุ้มกอเก่าๆเลยนะเนื้อมันๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900ค่ะ เปิดไว้900 บาทนะคะพี่ๆนะ เก่ามันเลยนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆมันๆเลยนะ ใครเป็นสายซุ้มกอนะคะพี่ๆนี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่เลยนะคะต่อไปมารายการที่8เลยนะ มารายการที่8เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเป็นเนื้อทองผสมนะองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะมีสนิมแดงขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆจอบใหญ่นะ เก่าๆเลยนะคะ ใครชอบสะสมพระเก่าๆเหรียญเก่าๆนะคะพี่ๆนะนี่เลยนะปล่อยราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆเปิดไว้ 1,000 บาทนะ นี่เลยนะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะมีสนิมขึ้นอยู่ด้วยนะ ต่อไปมารายการที่9เลยนะคะ มารายการที่9เลยนะคะเป็นพระหล่อไม่ทราบที่นะพิมพ์พระนาคปกนะคะพี่ๆเป็นเนื้อทองผสมนะเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่เลยนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้900นะคะพี่ๆเปิดไว้900บาทนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะ เก่าสวยเลยนะคะต่อไปมารายการที่10เลยนะ มารายการที่10เลยนะคะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะพี่ๆองค์นี้ผิวแห้งๆเลยนะสวยๆเลยนะคะ เนื้อแห้งๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้900นะคะพี่ๆนะ เปิดไว้900บาทนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่11เลยนะคะ มารายการที่11เป็นพระนางพญาพิมพ์อกนูนนะคะองค์นี้สวยงามมากเลยนะมีแร่ขึ้นทั่วองค์เลยนะคะมีค่าปกคลุมผิวอยู่ทั่วองค์เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะเนื้อแห้งๆผิวแห้งๆเลยนะคะพี่ๆผิวพระออกแห้งๆเลยนะ องค์นี้เปิดราคาไว้900ค่ะพี่ๆ นี่เลยนะคะ เนื้อออกแห้งๆสวยๆเก่าๆเลยนะ นี่นะคะ ต่อไปมารายการที่12เลยนะคะ มารายการที่12เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่ๆเป็นเนื้อทองแดงนะคะด้านหลังมีจานสวยๆเลยนะ มีรอยจานอยู่ด้านหลังบางๆเลยนะคะพี่ๆ เหรียญนี้เปิดราคาไว้800บาทนะคะ เปิดไว้800นะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆใครชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ นี่นะคะพี่ๆรอยจานอยู่ด้านหลังนะ ต่อไปมารายการที่13เลยนะคะ มารายการที่13เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะองค์นี้รุ่น2นะคะพี่ๆหลังยันตีนะปี2511นะคะ สภาพพระสึกๆนะพี่ๆตามการใช้งานเลยนะคะ สภาพสึกๆตามการใช้งานเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ เหรียญนี้เปิดราคาไว้900บาทนะคะ เปิดไว้900บาทนะ นี่เลยนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่14เลยนะคะ มารายการที่14เป็นลาหูกะลาแกะนะคะของหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะคะ องค์นี้สวยงามมากเลยนะพี่ๆด้านหลังมีรอยจานอยู่ทั่วองค์เลยนะคะ นี่เลยนะรอยจานเก่าๆเหรียญเก่าๆเลยนะคะ ลาหูเก่าๆเลยนะคะพี่ๆลาหูกะลาแกะเปิดไว้ราคา 1,000 บาทนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังมีจานอยู่ทั่วองค์เลยนะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่15เลยนะคะ มารายการที่15เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะองค์นี้สวยมากๆเลยนะคะเก่ามากๆเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เต่าเก่าๆเลยนะพี่ๆใครชอบสะสมนะคะ นี่เลยนะเต่าหลวงพ่อเงินเปิดไว้900 บาทนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะ นี่เลยนะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่16เลยนะคะ มารายการที่16เป็นพระผงพุทโธน้อยนะคะของหลวงแม่ชีบุญเรือนนะ องค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะเนื้อออกไปทางผงธูปนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะมีสีเข้มๆสวยๆเลยนะ นี่เก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ องค์นี้เปิดราคาไว้900 บาทนะคะพี่ๆ900 บาทนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่17เลยนะคะ มารายการที่17เป็นพระปิดตายานยุ่งนะคะพี่ๆเนื้อสำริดนะเก่าสวยงามมากเลยนะคะองค์นี้ไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะราคาแต่ละองค์ต่อรองกันได้เลยนะคะ ใครสั่งเก็บปลายทางขอคนพร้อมรับด้วยนะคะพี่ๆนะขอคนไม่สั่งเล่นนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่19เลยนะคะ มารายการที่18เป็นพระผงหลวงพ่อ พาดนะคะพี่ๆนะวัดดงตาลนะคะพิมพ์ขี่สิงนะเป็นเนื้อดินแดงๆนะคะแห้งๆนะแบบนี้เลยนะคะมีอุดผงเดิมๆด้วยนะคะพี่ๆสภาพพระสวยงามเก่าเลยนะคะเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเนื้อแห้งๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่19เลยนะคะ มารายการที่19นะคะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะฐานคู่นะคะองค์นี้บางๆสวยๆเลยนะ เนื้อมีมวลสารขึ้นอยู่ตัวองค์เม็ดดำๆนะคะพี่ๆเห็นชัดๆเลยนะ ขึ้นอยู่ทั่วองค์เลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ องค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะพี่ๆ สมเด็จเปิดไว้ 1,000 บาทนะ สวยงามเลยนะคะองค์นี้นะ นี่เลยนะคะพี่ๆมวลสารทั่วองค์เลยนะเม็ดดำๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่20เลยนะคะ มารายการที่20เป็นพระเปิมเนื้อดินนะคะพี่ๆ เนื้อดินแดงนะองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะพุทธศิลป์คมชัดเนื้อสวยเลยนะคะ เนื้อดินเหมือนหินแก่งเลยนะคะพี่ๆนะเหมือนคล้ายๆหินแก่งเลยนะคะ นี่เลยนะเก่าสวยงามเนื้อมันๆเลยนะองค์นี้เปิดราคาไว้ 1,000 นะคะพี่ๆนะเปิดราคาไว้ 1,000 บาทนะคะ นี่เลยนะ เก่าสวยงามเลยนะคะเนื้อมันๆเลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ วันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆวันนี้พระก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะพี่ๆวันนี้ถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อของหนูนะคะถ้าใครอยากได้รูปเพิ่มเติมนะทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะเบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะคะพี่ๆ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะทางเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะแต่บวกค่าส่ง100 บาทโอนผ่านธนาคารเราจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะใครสั่งเก็บปลายทางขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะพี่ๆขอคนไม่สั่งเล่นนะวันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ